สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นเคสของ งานหุ้มเคฟล่าแก้มแล้วก็ฝากระโปรงนะครับ สำหรับรถบางท่านที่ประสบปัญหานะครับ มีรอยถลอกเฉี่ยวชนรอยขูดขีดนะครับ ถ้าไม่อยากทำสีก็ลองพิจารณาการ หุ้มการแรปสติกเกอร์ฟิล์มเคฟล่านะครับผมเป็นทางเลือกได้นะครับ ก็มันจะช่วยได้ในแบบสำหรับท่านที่ไม่สะดวกจอดรถเป็นเดือนนะครับ ถ้าทำสี ถ้าแบบว่าไม่ไม่ได้บุบพังอะไรมากนะครับ ติดเคฟล่าเนี่ยก็เสร็จภายในวันเดียวนะครับ อย่างฝากระโปรงเนี่ยก็งานเรียบเนียนก็อยู่แค่ พันห้าร้อย นะครับ ส่วนแก้มข้างเนี่ยก็อยู่แค่ข้างละ เก้าร้อย ครับผม ถ้าอยู่โซนมหาชัยสมุทรสาครก็เชิญได้นะครับผม ที่ร้านบอยสติ๊กเกอร์มหาชัยสมุทรสาคร โทร ศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า หนึ่ง สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด สอง สาม หก ห้า สาม เก้า สี่ เก้า ช่างบอยครับผม ยินดีให้บริการนะครับผม ส่งรูปแบบทักแชททักไลน์มาดูก่อนก็ได้ครับ และสำหรับท่านที่พอทำเองได้นะครับ ก็ ไดร์ตัวเดียวนะครับ ใช้ความร้อนแล้วก็บัตรเติมเงิน แล้วก็ใส่ ผ้ารองกันรอยนะครับ ทางร้านก็ มีสติกเกอร์เคฟล่าไว้สำหรับ ขายสำหรับท่านที่คิดจะติดเองก็ได้นะครับผม อยู่เมตรแค่ สามร้อยห้า